กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการเทรดทะลุจอของเราครับช่วงนี้ไปฟังกติกาสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้กันครับ
สำหรับกติกาการแข่งขันก็มีดังนี้ครับ ข้อแรกเรามีเงินเพื่อทำการเทรดแข่งขันกันทีมละ ห้า ล้านบาท จากบัญชี Click to Win ครับ ข้อที่ สอง มีระยะเวลาการลงทุนให้ หนึ่ง สัปดาห์ครับ ส่วนข้อสุดท้ายครับ ผลการแข่งขันจะมาจากยอดเงินที่มีเหลือในแต่ละทีมครับ ทีมใดมากกว่าก็ชนะไป ส่วนทีมแพ้จะพบกับบทลงโทษที่โหดที่สุดนั่นเองล่ะครับ
และช่วงนี้ครับเราจะมาพบกับทีมที่มาเข้าแข่งขันครับทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทีมกระทิงแล้วก็ทีมหมีครับทีมกระทิงก็คือทีมที่จะมาหาจุดในการเข้าซื้อครับจุดไหนที่น่าสนใจในการที่จะสามารถทำกำไรได้ครับในฝั่งดัชนีขาขึ้นพบกันเลยครับกับทีมกระทิงครับ และทีมที่สองครับพบกับเจ้าของฉายาทีมหมีครั
เย้
บ
เดี๋ยวนะไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
เอาคู่แข่งคุณไง
เหรอ
เออ
อ๋อแปลว่าอีกหน่อยไม่ต้องมาแล้วใช่ไหม
ฮัลโหลกระทิง
ไม่อยู่ตั้งแต่เทปนี้เลยได้ไหม
แล้วช่วงนี้ของเราครับเป็นรายการหุ่นมหาสนุกกันไปแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณของโลกเย้
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับกับรายการของเรานะครับคุณจุ้ยครับอยากจะให้อธิบายกันครับว่าสัปดาห์นี้ครับการลงทุนในตัวของ SET ห้าสิบ Index Futures มีประเด็นอะไรต้องติดตามแล้วก็ให้ระวังบ้างครับ
ครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะก็จะค่อนข้างนะฮะที่จะคล้ายๆนะฮะกับสัปดาห์ที่แล้วนะฮะประเด็นสำคัญนะฮะก็ยังคงมีเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับที่ปัญหาในเรื่องของ supply นะฮะของประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะก็ยังก็ยังมีคงอยู่ประปรายเหมือนกันเท่าเท่าที่เราสังเกตเห็นจะสังเกตเห็นว่านะครับราคาน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างตัว
ครับ
ดับเบิลยู พี ไอ นะฮะขึ้นเหนือ สี่สิบหก สี่สิบหก เหรียญขึ้นไปแล้วนะฮะก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะที่จะไปแตะแถวๆบริเวณห้าสิบเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับในขณะที่ปัจจัยลบนะก็ยังคงมีอยู่บ้างเหมือนกันนะเช่นความกังวลนะเกี่ยวเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแต่ถ้าเทียบความรุนแรงนะฮะเมื่อเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะนักลงทุนมีความตื่นเต้นลดน้อยถอยลงนะฮะกับประเด็นในเรื่องของเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยปัจจัยลบนะฮะที่จะมากระทบของสัปดาห์นี้ในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะลดน้อยถอยลงครับ
ครับ ครับ ทำไมกังวลลดลงอะครับคุณจุ้ยครับ
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะฮะ เราลองสังเกตดูนะฮะสิ่งอะไรก็ตามนะที่เราเซอร์ไพรส์ในครั้งแรกเราจะตกใจกลัวแต่เมื่อไหร่ที่เราชินไปแล้วเราจะชักเริ่มเฮ้ยเอาอยู่ช่วงนี้เอาอยู่อ่าครับผม
ครั้งที่สองมันจะ อ๋อเอาอยู่ครับ
ครับ
แล้วในเรื่องของปัจจัยภายในประเทศครับ มีปัจจัยอะไรมาเป็นการสนับสนุนดัชนีหรือว่าเป็นปัจจัยบวกและปัจจัยลบบ้างไหมครับ
ครับในเรื่องของปัจจัยในประเทศเองนะฮะอยากที่จะให้ดูในเรื่องของ fund flow เหมือนกันนะฮะในเรื่องของ การซื้อการขายนะฮะยอดซื้อขายของนักลงทุนต่างชาตินะซึ่ง ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเท่าที่เราสังเกตเห็นนะก็ค่อนข้างที่จะสลับซื้อสลับขาย
ครับ
นะในส่วนของตลาดหุ้นนะแล้วก็สลับเน็ตฝั่ง long แล้วก็ short ในส่วนของตลาด future เช่นเดียวกันนะแต่นะฮะสิ่งที่เรามองแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่นักลงทุนต่างชาติอาจจะเน็ตฝั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะแต่นะก็อาจจะยังไม่ได้มีนัยยะถึงสามารถทำให้ดัชนี SET ห้าสิบ สามารถที่จะกระชากนะฮะเลย
แรงๆ
เลยแนวต้านเห็นภาพใหญ่เป็นขาขึ้นไปเลยคงไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับผมสำหรับในสัปดาห์นี้ครับ ทางคุณจุ้ยจะให้กรอบสำหรับการลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเช่นเคยนะฮะเนื่องจากว่าตัว SET ห้าสิบ Index ของเรานะฮะ sideway แบบนี้ในภาพกรอบใหญ่ๆนะมา สองถึงสาม เดือนแล้ว
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
มาถึงสัปดาห์นี้เรายังคงให้กรอบการลงทุนนะครับกลยุทธ์เหมือนเดิมนะฮะแนวต้านนะฮะเก้าร้อยนะฮะไปจนถึงโซนเก้าร้อยสิบห้าจุดนะยังคงเป็นโซนแนวต้านสำคัญถ้าสมมติว่ามีการ
ครับ
rebound ตัวนะไปถึงโซนนั้น ใครถือฝั่ง long อยู่นะครับก็สามารถที่จะปิด position ได้
ครับผม
แต่ถ้าสมมติว่าใครนะครับยังไม่มี position ก็ไปดัก short ตรงนั้นได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับส่วนแนวรับทางด้านล่างนะฮะก็ไปดูแถวแปดร้อยแปดสิบไปถึงแปดร้อยเจ็ดสิบจุดก็อยู่ใน range นี้นะครับซึ่งจะเป็นจังหวะสำหรับใครนะฮะที่อยากจะ
ครับผม
trading อยู่ฝั่ง long position รอนะฮะให้มันมาอยู่ในระดับแนวรับทางด้านล่างนะก็สามารถที่จะเป็นโอกาสได้ครับ
ในสัปดาห์นี้พี่จุ้ยกูรูเครางามของเราก็ได้พูดถึงปัจจัยการลงทุนที่ยังมีทิศทางเดียวกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับด้านปัจจัยภายนอกนั้นปัจจัยบวกยังมาจากราคาน้ำมันครับส่วนปัจจัยลบก็ยังกังวลกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอยู่นั่นเองครับส่วนในประเทศนั้นพี่จุ้ยก็ให้ดูฟันโฟลของนักลงทุนต่างชาติครับซึ่งก็ให้ข้อสังเกตว่ามีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาเน็ตฝั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนกรอบการลงทุนนั้นกูรูเราแนะนำอยู่ในโซนแนวต้านที่ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยสิบห้า จุดส่วนแนวรับอยู่ที่ แปดร้อยถึงแปดร้อยเจ็ดสิบ จุดครับได้ยินแบบนี้แล้วทั้งสองทีมจะมีไม้ตายแบบไหนมาลงทุนกันล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้แต่ละทีมนั้นเห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นั้นมีปัจจัยอะไรต้องติดตามกันบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละทีมนั้นจะวางกลยุทธ์สำหรับการลงทุนยังไงครับ เริ่มต้นกันที่ฝั่งกระทิงครับ กระทิงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันปิดตัวไปค่อนข้างที่จะลงไปมากๆเลย เราก็เลยแบบว่ายังไม่กล้าลงอะไรมาก ก็ชะลอดูก่อน เพราะว่าผันผวนค่อนข้างสูง นี่พอวันอังคารเริ่มสูงขึ้น โอเค เราก็
ค่ะพอพอเราเห็นทิศทางตลาดเนี่ยเริ่มบวกแล้ว บวกกับเราคิดว่าเนี่ยราคาน้ำมันยังไงก็ต้องมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปิด long position ไปค่ะ ที่ร้อยสัญญาเอ่อร้อยยี่สิบห้าสัญญาก่อนนะคะ ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดร้อยแปดสิบเจ็ด จุดค่ะ แล้วเราก็ไปรอ
ค่ะ
take profit อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ส่วนวันต่อส่วนต่อมาเนี่ยเราก็เห็นตลาดมันขึ้นอีกแล้วอ่าเราก็คิดว่ามันต้องมาแน่ๆเลย
ค่ะ
เราก็เลย take long position ไปอีกค่ะ ที่ แปดร้อยเก้าสิบ จุดอยู่ที่ร้อยสัญญาค่ะ แล้วก็รอทำกำไรอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุดค่ะ แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบห้า จุดค่ะ
ก็คือมองว่าฝั่งขาขึ้นแน่ๆ ลงทุนไปกี่สัญญาครับ
ทั้งหมดเป็น สองร้อยยี่สิบห้า สัญญาค่ะ
ก็คือใช้หมดเลยนะครับ บัญชีคลิกทวินมีห้าล้านนี่ซื้อหมดเลย
เทหมดหน้าตักค่ะ
ค่ะมันกำลังมาค่ะ
ถ้ามีเยอะกว่านี้ซื้อเยอะกว่านี้ด้วย
ใช่ค่ะ
กำลังกัน
ขายบ้านขายรถกันเลยทีเดียวครับ
กระทิงต้องมาค่ะ กู้นี่คือยูสิมาเทรดเลยค่ะ
ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับทำให้คืนนี้ต้องเหงื่อแตกทีเดียวนะครับ ไปดูกันต่อครับ กับทางฝั่งทีมหมีบ้างครับว่าทีมหมีจะวางกลยุทธ์อย่างไรครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ ทีมหมี
ฮะ
เอาเลยครับ
ครับ
เขา
คุณเยี่ยมยุทธครับไล่เลยครับ
เขา เขาเทหมดหน้าตักเลยอ่ะ
เราก็เทด้วยครับ เพราะเราเป็นอภิพยามหาหมีเศรษฐีมากๆนะครับ
จริงเหรอ
จริง
จ่ายค่าข้าวเมื่อเช้าก่อนดีกว่าไหม
<laughs> ยังค้างไม่ค้าอยู่
อ่ะ
อ่ะ
ลุย
ของเราเนี่ยนะครับ เรามองว่าเฮ้ยภาพตลาดนั้นไม่น่าจะทิ้งห่างจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทุกคนก็ยังกังวลอยู่ว่าคุณป้าเกียร์เล่นเนี่ยจะว่ายังไง
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะสัปดาห์นี้ก็ยังถ่ายทอด feeling นั้นกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะตลาดอาจจะกลับขึ้นไปได้บ้างในบางช่วง ตอนนั้นแหละครับเราจะเข้าไป short แล้วเราก็จะรอที่จะปิดสัญญาตอนที่หุ้น SET fifty นั้นปรับตัวลดลงอ่าซึ่งเราก็มองว่า
นะ
period ละ ห้า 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 จุดนะครับ ก็คือถ้า แปดร้อย เริ่มต้นที่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าขึ้นไปอีกนะครับ แปดร้อยแปดสิบห้า ปุ๊บ
อืม
ผมจะเข้าไป short อีกไม้หนึ่ง
นะ
แปดร้อยเก้าสิบเข้าไป short อีก
ถูกต้อง
แล้วก็ถ้าหากมันขึ้นไปไม่ยอมหยุดเนี่ย ผมจะ cut loss
นะ
อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ แล้วว่างมาว่ากันใหม่หลังจากที่ว่าเรา cut loss ไปเรียบร้อยแล้ว
นะ
นะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ take profit แบบสั้นๆนี่คือกลยุทธ์ของทีมหมีสัปดาห์นี้ครับ
อืม ซึ่งชนะแน่นอนเย้เย้
เทหมดหน้าตัก เย้
เหมือนตีหัวเข้าบ้านเลยนะ
นะ
มาไม่ผิดตีไปใส่เข้าไปอีก ถ้าใส่หมดแล้วยอมแพ้
ถูกต้อง นะ
อ้าวคุณต้องอย่าเพิ่งรีบแช่งทีมหมีของผมแบบนั้นสิครับ เรามาดูกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์นี้ของทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่าครับ กลยุทธ์ทีมกระทิงมาแบบทุ่มสุดตัวเลยครับคุณผู้ชม เปิด long position ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สัญญาที่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด จุด รอ take profit จุดแรกที่ แปดร้อยเก้าสิบ ถึง แปดร้อ เก้าสิบห้า ส่วนครั้งที่สองเทรด long position อีก หนึ่งร้อย สัญญา ตรงบริเวณ แปดร้อยเก้าสิบ จุด ทำกำไรได้ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุด พร้อมกับตั้งจุด stop loss บริเวณ แปดร้อยแปดสิบห้า จุดนั่นเองแหละครับ ส่วนกลยุทธ์ของอภิพระยามหาหมีเศรษฐีของเราก็ยังคงเดิมครับ มาแบบ all in กันหมดหน้าตักเช่นกันครับ โดยเข้าเทรดเป็นไม้ไม้ละ ห้า จุดครับ เริ่มที่บริเวณ แปดร้อยแปดสิบ จุด เน้นทำกำไรในช่วงสั้นๆ นั่นเองแหละครับ
คุณจุ้ยครับ ฟังกลยุทธ์ของทั้งสองทีมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ในแง่ของการกำหนดกลยุทธ์นะครับก็ถือว่า มีกรอบนะฮะที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะแต่สิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะฮะสำหรับทั้งสองทีมเลยก็คือในเรื่องของการเทหมดหน้าตักนะครับเพราะว่า
ครับ
ต้องบอกว่าชีวิตจริงแล้วนะครับ การเทรดนะฮะมันก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของการ วิ่งแล้วก็ทีเดียวจบเลยวัดดวงกันไปเลยตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้น
โอ้ย
ครับ
อยากที่จะให้ไปดูนะในเรื่องของการวางเงิน
เอาเหรอ
margin นะฮะแล้วก็การเทหมดหน้าตักคือความเสี่ยงมหันต์ครับ
อ๋อ
เอาเหรอจริงๆเหรอ เอาเหรอจริงๆเหรอเขาไม่ควรเทหมดหน้าตักเหรอ
ฉะนั้นแล้วนะครับแปลว่าสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าฝั่งไหนถูกเนี่ย
เราถอนทันไหมนะ
ฝั่งนั้นกำไรเยอะแน่ๆครับ เช่นกันครับ ถ้าฝั่งไหนผิดนั้น ฝั่งนั้นต้องขาดทุนเยอะแน่ๆครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าครับว่าผลของการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ